ที่สุดของมิตรภาพ คิมเบอร์ลี่ เล่าความประทับใจถึง ญาญ่า เป็นเพื่อนกันมา สิบ ปี แล้ว เข้าวงการมาพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ สำหรับสองนางเอกสาวลูกครึ่ง อย่าง ญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ กับ คิมเบอร์ลี แอน เทียมศิริ ซึ่งละครเรื่องแรกเห็นทีจะเป็นละครซีรีส์ที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ อย่างสี่หัวใจแห่งขุนเขา ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ผ่านมาแล้วเป็นเวลากว่า สิบ ปี นั่นหมายถึง คิมมี่ และญาญ่าก็เป็นเพื่อนรู้จักกันมาแล้วกว่า สิบ ปี โดยคิมเบอร์ลี่ได้เล่าเกี่ยวกับญาญ่าว่า ญาญ่าเขาไม่ใช่เพื่อนธรรมดาทั่วไป แต่มันแปลกตรงที่เราคุยกันรู้เรื่องทุกเรื่อง เขาจะรับฟังถ้าเรามีเรื่องไม่สบายใจในชีวิต เราก็จะปรึกษาเพื่อนคนนี้ เวลามีเรื่องอะไรไม่เข้าใจในโลก ก็ต้องแชทต้องโทรหาญาญ่าเลยเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากเลย